กับสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผมก็ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็ยังไงดีอะ อ่าหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ไปทำการสำรวจ Nether มานะครับผม ก็ ผมก็เลยคิดว่างั้นเราไปหาไอ้นี่กันดีกว่านะครับ ก็คือ เราไปหา อ่าประตู อ่าเรียกว่าประตูอะไรฮะอ่า ประตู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  The End ใช่ มันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ <laughs> ผมมี Ender Pearl ในตัวนะครับ ก็เลย อ่ะ แต่ในแล้วก็ได้ไปอันนี้แล้วนะครับ โอเค อัปเดตนิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้ผมได้ทำการแยก villager ที่ผม คิดว่ามันได้ใช้งานก็ ได้ใช้งานแล้วก็แยกมา ตรงนี้ก็จะเป็น villager ที่ผมได้ทำการรักษาเนาะ มันก็จะลดราคาเหลือ เหลือหนึ่งนะครับ ไม่ไม่เหลือหนึ่งเหลือสอง <laughs> ทำไมเหลือสองวะ แรกเหลือหนึ่งนี่ โอเค แล้วตัวนี้เป็นซอมบี้ที่เอาไว้ มันก้มหน้าเลยเนี่ย โอเค ตัวนี้ก็เป็น villager ที่แบบมัน เออผมแยกมาเนาะ อือฮึมันก็นอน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  อือฮึ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาประตู The End กันนะผมก็ หลังจากที่เราได้ทำการ อ่า ไป ไป อ่า หลังจากที่เราได้ไปอะไรวะ ไป ไป อ่า Nether ใช่ Nether Nether แล้วผมก็ได้ไปตี ไอ้เจ้า Blaze มานะ ผมก็จะได้แบบ อ่า Blaze Rod มาเยอะเนาะ มัน มันก็ไม่เชิงว่าเยอะ มันก็ได้มา นี่ยี่สิบสามมัน มันก็ไม่ถือว่าเยอะนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาทำการ อ่ะ มา ก็คือ วิธีการหาก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมก็มันก็ไม่ได้ยากเนาะ แล้วผมก็คิดว่าผมจะต้องนอนก่อน ใช่ <laughs> นอนก่อนเลย ผมจะไปหา Nether ไม่ใช่หา Nether เอาอีกแก ไปหาประตู The End นะครับผม ใช่ อ่าเครเดี๋ยวผมจะ craft เป็น Eye of Ender สิบสองลูก สิบสองลูก ถ้าเกิดว่ามัน อ่าเผื่อก็ได้อ่ะ อ่าเอาเผื่อมาอีกสัก สักอันละกัน โอเค ผมจะเอาอะไรไปบ้างอ่าเอาแค่อาหารก็น่าจะพอละมั้ง โอเค ไป อ่ะเราจะเริ่มโยนกันที่จุดตรงนี้เนาะว่าจะอยู่ที่ตรงไหนนะ ปิ้ว ไปฝั่งนี้ อ่า ไปฝั่งนี้ใช่ไหม อ๋อ นึกว่ามันแตก <laughs> ชิบหายเลยนึกว่ามันพัง โอเค ไปฝั่งนี้คือผมจะต้องเอาเตียงไปไหมเนี่ย อ่า ผมทุบเอาเตียงตรงนี้ก็ได้ อ่าอ่าทุบเอาตรงนี้ก็ได้ อืม โอเค ไป มันบอกให้ไปฝั่งนี้ใช่ไหม ได้ อ่ะ อัปเดตอีกนิดนึงครับก็คือตรงนี้ผมได้ทำการถางต้นไม้แบบ <laughs> ผาถางแบบ ตัดไม้ทำลายป่าแบบ โอ้โห แบบ คือต้นไม้มันก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าตัดเสร็จแล้วทำไมมันแบบ พื้นที่แค่เนี้ย <laughs> แต่ว่าตัดโคตรเยอะเลย โอเค มันพุ่งมาฝั่งนี้เราก็จะไปฝั่งนี้นะครับผม เอาจริงถ้าเกิดว่าเราจะไปฆ่ามังกรแล้วก็ได้เนี่ย โอเค อ่า หมู อ่ะ ขอเนื้อหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อแบบอาหารไม่พอเนาะ ไป เราจะวิ่งไปสักเท่าไหร่ดี โอ้ เราคงที่จะต้องวิ่งมาไกลพอสมควรแล้วเนี่ย เพราะว่า ดูจากสภาพมันน่าจะต้องแบบไกลพอสมควรอะ อืมฮึ โอเค โอ้โห เป็นทะเลทรายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าทะเลทรายข้างหน้ามันเป็นไอ้นี่น่าจะดีเนาะ ทะเลทรายเป็นหมู่บ้านเนี่ยมันจะแบบน่าจะมี เออ เออ ผมวิ่งมาสักพักหนึ่ง มันป่าไม้เบิร์ดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันอยู่กันเพียบเลยไม้ขาวๆเนี่ย ไป ไปอีกรอบนึง โห ยังต่ออีกเหรอ ไกลนะเนี่ยเอาจริง ผมน่าจะต้องวิ่งไปถึงหมู่บ้านไอ้นั่นแหละ ผมว่า อ่า น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ผมเคยไปแหละมั้ง มันก็จะไกลมากนะ ถ้าถ้าเกิดว่ามันแบบเป็นหมู่บ้านตรงนั้นนะ อืม <laughs> ไกลเกิน อืม ถ้าเกิดว่าแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านก็คือมันอาจจะไกลมากเลยนะผมว่า คือปกติประตู ดี เอ็น มันจะอยู่แบบใกล้ๆกับหมู่บ้านประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีก็น่าจะไกลอ่ะ อ่าฮะ โอเค ก็วิ่งมาก็ถือว่าไกลนะ ก็มาไปรอบหนึ่ง ปิ้ว ไปฝั่งนี้ <laughs> มันยังไปต่ออีกเหรอ โอ้ my god โอ้โห มันจะไกลไปไหนเนี่ย เอิม โอ้โห ข้ามไปตรงนี้ด้วย โอเค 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 ไปก็ไปวะ โอเคครับผม ผมก็ได้มาจนจะถึงหมู่บ้านที่มันเป็นหมู่บ้านร้างแล้วมั้ง อือฮึ เราไปรอบนึง อ่ะ พุ่งมานี่ <laughs> อย่าบอกนะว่ามันอยู่หมู่บ้านร้างจริงๆอะ ประตู portal ดีเอ็นน่าจะอยู่ portal แบบประตูน่าจะอยู่ตรงนี้จริงๆอะผมว่า มันน่าจะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านจริงๆอะ อืม ผมว่าใช่อะ น่าจะใช่แน่ๆเลย ใช่แน่ๆเลย ท่านผู้ชมคิดว่าใช่ไหม ปุ้ย ตกใจ เชี่ย ตกใจ เออเหอะเดี๋ยว เทปก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ ไป ไปก็ดูกันต่อแล้วว่ามันแบบ มันมีไหมนะครับ อือฮึ เราเราวิ่งผ่านมาก่อนแล้วก็ปา Ender Pearl รอบหนึ่ง ไม่ใช่ Ender Pearl ดิ Eye of Ender ถ้าเราวิ่งผ่านแล้วเราปาแล้วมันก็พุ่งกลับมาที่เดิมนี่คือใช่เลยอะ อ่า ปิ้ว ใช่ ผมว่าใช่ในหมู่บ้านแน่นอน ประตูในหมู่บ้านแน่นอน อือฮึ ไม่ต้องสืบอะไรให้ยุ่งยากเลยครับผม เรามาตรงกลางนี้แล้วก็ป่า ปิ้ว ไปฝั่งนี้ อ่า มาฝั่งนี้ใช่ไหม เพื่อความชัวร์วิ่งผ่านไป วิ่งผ่านมา วิ่งผ่านมาฝั่งนี้ อ่า วิ่งเลยมา แล้วก็ปา ปิ้ว แล้วมันก็พุ่งกลับไป ใช่ ข้างล่างนี้เป็น stronghold แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่ามันเป็น มันแบบเป็น stronghold แน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทางลงไหม ไม่มีทางลง ผมก็ต้องขุดดิ่งใช่ไหมเนี่ย การขุดดิ่งที่ดีก็คือการ อ่า มีบ่อน้ำด้วยวะ มีระฆัง อ่ะ ผมขุดดิ่งตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ อ่ะ ยืนให้มันแบบติดสองบล็อกอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขุดลงไป อย่างนี้ อ่ะ ผมป้องกันที่แบบ เผื่อด้านล่างเป็นลาวาเราก็จะไม่สามารถที่ตกลงไปได้เนาะ อือฮึ โอเค ขุดลงไปเลยนะครับ ประมาณ เอ้ย นั่นนั่นนั่น ผมว่าแล้ว <laughs> ไหนบอกว่าด้านล่างเป็นลาวา มันจะไม่ตกไง ไอชิบหาย อ่ะ ใช่ มันตก โอเค เอ่อ ผมไม่มีไม้อะ ไม่มีไม้เลยแม้แต่นิดเดียว เออ งั้นผมขึ้นไปเอาไม้ก่อนแล้วกัน ผมไม่ ไม่ได้เอาบล็อกไม้มาด้วย เฮ้ จะลงมาแต่ไม่มีไม้ ยังไงวะเนี่ย แต่เอาไม้ไปด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราเกิดว่าลงเมืองเราต้องมีไม้นะครับ คือไม่ได้กะว่าจะลงเมืองแหละ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีไม้นะครับ เพื่อความอยู่รอดของเรา โอเค โอ้โห มืดพอดี ไหนๆก็มืดละนอนแล้วกันนะครับ อ่า นอนแล้วกัน โอเคนอน ก็คือ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ สตองโฮมันจะอยู่แถวๆหมู่บ้านนะครับผม อือฮึ ก็มันเป็นแบบอะไรที่ปกติอยู่แล้วแหละนะครับ ตั้งแต่เล่นมาผมคิดว่ามันจะเป็นแบบอะไรที่ปกติอยู่แล้วนะ อือฮึ โอเค คราวนี้ผมก็อาจจะไม่ตกลาวาแล้วนะ เพราะว่าผมรู้แล้วว่าตรงนี้มีลาวา โอเค เราจะลงไปด้านล่างต่อ คือผมขึ้นไปเอาไม้เพราะว่าจะมาทำ อ่า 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 อ้าว คาบอะไรเนี่ย เพราะว่าจะมาทำสติ๊กให้ผมแล้วก็ทำท็อต อือฮึ เพราะว่ามันเรา เราไม่ได้มีท็อตติดไม้ติดมือมาด้วย อือฮะ ตรงนี้น่าจะยังไม่มี ผมก็ต้องขุดลงไปอีกนะครับผม ก็คือ ขุดลงไปอีกนะครับ เอ่อ จะขุดแค่บล็อกเดียว ขุดสองบล็อกแบบนี้นะครับผม มันจะได้ปลอดภัยเนาะ ขุดคู่แบบนี้ครับ มันจะได้ปลอดภัย โอเค เอ่อ จะว่าไปมัน ทำไมเราไม่เจออะ อ่าฮะ ทำไมเราไม่เจอล่ะปะโถ อืม ไหนบอกว่ามันอยู่ข้างล่างไง ทำไมมันไม่มี เฮ้ มันก็ต้องมีสิ ทำไมมันจะไม่มีล่ะ ทำไมมันจะไม่มี นี่ไงทำไมมันจะไม่มีล่ะเฮ้อ โอเค สวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่าเรามาถึงแล้วนะ เรามาถึงแล้วนะเราจะเจอประตูหรือยังโอ้มีน้ำด้วย โอเคสวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า อ้าวไม่มีแล้วไม่มีใครอยู่ก็ไม่เป็นไร ฝั่งนี้ล่ะ ฮัลโหลอ้าวไม่มีดิ ทางมันตันไปหมดเลย อืมเราเราเราลงมาจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีทางลงใช่ต้องเจอแล้วแหละ อ้าว <laughs> สวัสดี ทำไมมันแบบ มันโอ้เราสามารถคราฟทอดได้เนี่ยวะอ่ะ คราฟมาหมดเลยกัน ฮัลโหล นี่ก็เป็นทางลง นี่ก็เป็นทางลง ไปทางไหนก่อนดีไปฝั่งนี้มีไหมมีทางไหมมีไหม โอ้นี่ไงเราเจอแล้วทุกคนเราเจอแล้วโอ้ตรงนี้เป็นสมุด เป็นห้องสมุดโอเค ถือว่าไม่ได้เสียเวลามากครับอุ้ยเสียง silverfish silverfish อ่าผมขอเอาเป็นถังน้ำอ่ะอ้ายไม่อยากจะอยู่ โอ้โอ้โอ้ ไม่อยากยุ่งกับพวกมันเลย โอเค อ่า <laughs> กูจะล่าเป็นอย่างนี้เลยมาเข้ามาสิ เข้ามามันก็ตายอะ เออเคร ก็คืออ้าว ไม่มีแม้แต่ลูกเดียวเลยเนี่ย มันไม่มีแม้แต่ลูกเดียวเลย โอเคทุบออกแล้วกัน ทุบออกก่อน เพราะว่า เราไม่ได้ใช้นะครับ spawner silverfish โอเค ก็คือตรงนี้เนี่ยโอ้โห ไม่มีแม้แต่ลูกเดียวเลย เรามาสิบสองลูกก็คือพอดีเป๊ะเลยอะถ้าเกิดว่าเราแบบวางก็คือเราสามารถไป ไอ้นี่ได้เลยอะไปเขาเรียกว่าอะไร ไป เอ ดี เอ็น ได้นะครับผมก็ ผมก็ต้องทำประตู Nether แล้วก็ลิงก์มาตรงนี้นะผม เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันผมจะพาท่านผู้ชมไปฆ่ามังกรกันนะครับผมก็คือ ฆ่าเร็วไปนิดนึงอะ <laughs> เร็วหรือเปล่าไม่น่าเร็วนะ อือฮึ จะว่าไปผมต้องทำประตู Nether เนี่ย ใช่ผมต้องทำประตู Nether สักตรงนี้สักตรงนี้แล้วกัน ผมก็ต้องมี obsidian นะผมไม่ได้เอาเอา obsidian มาด้วย อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาลาวาพวกนี้ไปทำ obsidian ก็ได้ obsidian ไม่ได้ทำยากเลย ใช่ไหมทุกคน หืม อ่าเคร ปรับ เอิมจะว่าไปเนี่ย มันยังเหลืออยู่หนึ่งตัวไม่ใช่เหรอ เฮ้ทำไงกับมันดีนะ อุ้ยตก นั่นไง นั่นไง นั่นไงล่ะ เฮ้ โอเค เดี๋ยวผมเอาลาวาตรงนี้ฝาไว้ก่อน ผมกลับไปตักเอาน้ำก่อน เมื่อกี้ผมจะเห็นน้ำอยู่ในนี้ด้วย กลับไปตักเอาน้ำ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ขึ้นไปฝั่งนี้นะ ผมก็จะแบบ มันจะเป็นห้องที่มีน้ำเนาะ ที่ผมนี่ไง เราก็จะตักเอาน้ำตรงนี้ไปได้ ใช่ เอาไปราดลาวาแล้วมันจะกลายเป็น obsidian เราก็จะขุด obsidian ทำประตู portal แล้วก็กลับไปที่บ้านของเรา ใช่ <laughs> สบายสบาย แต่ก่อนอื่นผมก็ต้อง เอ่อ อ่ะเอาเป็นว่าผม เอาเป็นว่าปิดคลิปก่อนแล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมเดี๋ยวผมจะทำประตู Nether ประตำทำประตู Nether แล้วก็ลิงก์มาตรงนี้นะผม ในคลิปหน้าเราจะมาฆ่ามังกรกันนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาไปด้วยมังกร เอ้ย ลาไปด้วยประตู